เครื่องบินลำนั้นเนี่ยกำลังจะบินตรงมาที่สปป.ลาวครับ โอ้โห ต่อแถวกันยาวเหยียดอากาศก็ร้อนนะฮะทุกคนก็ยังไม่ยอมแพ้ในการระบาดในพื้นที่ของสปป.ลาวเนี่ยวันนี้ถือว่าศูนย์คนขอแสดงความยินดีด้วยครับสบายดี สวัสดีครับ ข่าวดีนะครับของทั้งไทยทั้งลาวครับ เมื่อวานนี้เราได้เห็นข่าวนะครับ ก็คือว่าทางอเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับกำลังจะส่งความช่วยเหลือมานะครับให้กับประเทศต่างๆนะในแห่งนั้นเนี่ยมีทั้งไทยและลาวด้วยครับ มีทั้งสปป.ลาวแล้วมีทั้งไทยนะครับในภาคพื้นเอเชียในกับทั่วโลกเนี่ยสหรัฐอเมริกาได้ส่งความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์วัคซีนนะฮะมาให้กับคนทั่วโลกนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้แจกจ่ายวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับทั้งไฟเซอร์ โมเดอร์นา จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับเพื่อความช่วยเหลือนานาชาตินะครับรับมือกับการระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะครับในปริมาณทั้งหมดถึง แปดสิบ ล้านโดสเลยครับและทั้งหมดในทั่วโลกนั้นนะมีไทยและลาวอยู่ด้วยครับและเมื่อวานนี้ผมเห็นนะครับทางแฟนเพจ Embassy Vientiane นะครับได้รายงานออกมาว่าณปัจจุบันณเมื่อวานนั้นนะครับกระทรวงการป้องกันประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้แพ็คเครื่องความช่วยเหลือโควิด สิบเก้า นะครับเพื่อส่งมาให้สปป.ลาว เป็นเครื่องช่วยเหลือป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับทั้งหมดมูลค่าถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าคูณ สามสิบ เข้าไปนี่ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย โดยทั้งหมดเนี่ยได้แพ็คขึ้นเครื่อง Boeing C17 นะครับแล้วผมก็เห็นในรูปเนี่ยมันมีเครื่องหมายของ ยู เอส กับลาวด้วย นั่นหมายความว่าเครื่องบินลำนั้นเนี่ยกำลังจะบินตรงมาที่สปป.ลาวครับและด้วยกำหนดการเนี่ยคาดว่าจะมาถึงในพรุ่งนี้นะครับนั่นคือวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับแล้วก็เครื่องบิน Boeing C สิบเจ็ด เนี่ยได้ส่งมาจากฮาวายนะครับจะบินตรงมาที่นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวนะครับเพื่อช่วยเหลือในการติดตามและการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เห็นข่าวเหมือนกันว่าทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็กำลังจะส่งอุปกรณ์ช่วยเหลือเหมือนกันเนี่ยมาให้ที่ไทยเหมือนกันนะครับแต่ล็อตเนี่ยคิดว่าน่าจะมาที่สปป.ลาวก่อนนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาได้เตรียมการไว้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะบริจาคให้กับองค์การโควัคนะครับโควัคเนี่ยเป็นองค์การที่อยากจะให้ทุกประเทศเนี่ยเข้าถึงวัคซีนได้อย่างทัดเทียมนะครับแล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะแจกจ่ายให้กับประเทศโดยตรงนะฮะผมว่าใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสหรัฐอเมริกาได้แพ็คของแล้วก็ส่งตรงมาให้ที่สปป.ลาวนะครับแล้วของสหรัฐอเมริกานะครับก็คือวัคซีนที่จะได้ก็คือจะเป็นของไฟเซอร์โมเดอร์นานะครับของจอห์นสันและจอห์นสันครับก่อนหน้านี้เนี่ยของสปป.ลาวเนี่ยก็มาจากประเทศจีนนะครับก็จะเป็นของซิโนฟาร์มมาแล้วสี่ล็อตด้วยกันสี่เที่ยวด้วยกันนะฮะทั้งหมดมาแล้วร่วมล้านเก้าแสนโดสฮะ ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังทำทูตสัมพันธไมตรีกันอยู่นะครับเพื่อที่จะช่วยทำให้ประเทศที่ยังเข้าถึงวัคซีนได้ช้าเนี่ยเป็นประเทศที่มหาอำนาจเป็นประเทศที่มีศักยภาพนะครับกำลังจะช่วยกันแล้วก็เป็นลักษณะของวัคซีนทางการทูตครับทุกคนเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยกันนะครับพยายามผูกมิตรผมว่ามันเป็นอย่างดีครับดีกว่าทุกคนเนี่ยกักตุนแล้วก็ไม่แบ่งกันผมว่าอันเนี้ยความช่วยเหลือย่อมดีกว่าครับใครจะมาช้ามาก่อนไม่เป็นไรครับขอให้ได้มีการช่วยเหลือกันนะฮะ แล้วก็ณเมื่อวานเนี้ยสปป.ลาวเนี่ยมีการเข้าแถวเข้าไปฉีดวัคซีนกันค่อนข้างเยอะครับทุกทียิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นฮะเมื่อวานนี้เราเห็นภาพเข้าไปเรียงแถวกันที่ศูนย์การค้าไอเทคนะฮะเราก็โอ้โห ต่อแถวกันยาวเหยียดอากาศก็ร้อนนะฮะทุกคนก็ยังไม่ยอมแพ้ อันนี้เป็นสิ่งที่ขอชมเชยนะครับเมืองไทยเองก็กำลังรีบจัดการกันอยู่ครับก็กำลังเร่งกันอยู่เหมือนกันแล้วก็ขณะเดียวกันวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสปป.ลาวอีกเรื่องนึงครับก็คือว่า มีผู้ติดเชื้อที่อยู่ในสปป.ลาวเนี่ย รวมทั้งหมดหนึ่งคนเองฮะลงมาแล้วครับเหลือหนึ่งคน แล้วก็เป็นสิ่งที่ข่าวดีเข้าไปอีกก็คือหนึ่งคนนั้นน่ะ ไม่ใช่เป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในประเทศครับเป็นผู้ติดเชื้อที่นำเข้ามาจากแขวงสะหวันนะเขต อันนี้ผมว่า ผมว่าให้ศูนย์คนเลยแล้วกันเพราะว่าหนึ่งคนมาจากสะหวันนะเขตเนี่ยเป็นแรงงานนำเข้ามาจากประเทศไทยนะครับแล้วก็กักตัวแล้วก็พบโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยจำนวนหนึ่งคนนะฮะเพราะฉะนั้นในการระบาดในพื้นที่ของสปป.ลาวเนี่ยวันนี้ถือว่าศูนย์คนขอแสดงความยินดีด้วยครับ ส่วนของไทยก็ขอเอาใจช่วยนะครับกับทุกคนในแฟนเพจขอเอาใจช่วยกับไทยด้วยนะครับของไทยเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับก็ยังเป็น สองพัน สามพัน อยู่วันนี้เจอที่ สามพัน กับ สามสิบห้า คนมันเกิน สามพัน มา สามสิบห้า คนละพรุ่งนี้ขอให้เป็น สองพัน นะครับให้เกินมันนิดเดียวพอนะฮะแล้วผมก็เห็นข่าวว่าทั้งๆที่จะติดเยอะเนี่ยเราก็ยังมีความรู้สึกว่ากำลังจะเปิดประเทศเร็วๆนี้นะฮะวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยเขาก็ยัง ยืนยันมั่นคงว่าจะเปิดที่ภูเก็ตเป็นจังหวัดแรกครับแล้ววันที่สิบห้ากรกฎาคมจะเปิดอีกสามเกาะใหญ่ๆแล้ววันที่หนึ่งสิงหาจะเปิดอีก สามสี่ จังหวัดแล้ววันที่สิบห้าสิงหาจะเปิดอีกประมาณอีก สี่ห้า จังหวัด เราคอยมาดูกันครับว่าถ้าเกิดว่าภูเก็ตเนี่ยได้เกิดการท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะครับจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็จะทำตามนะฮะเราก็ขอหวังเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้การเดินทางท่องเที่ยวในการเปิดประเทศของไทยทั้งๆที่มีผู้ติดเชื้อเยอะอยู่เนี่ยขอให้อยู่รอดและปลอดภัยนะฮะการอนุมัติหรือการผ่อนผันหรือการตึงเข้มหรือการกฎระเบียบของการอยู่แบบ New Normal เนี่ยจะเป็นแนวไหนจะเป็นแนวใหม่ยังไงเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันนะครับเพื่อให้เราเนี่ยทำวิธีการใหม่ๆแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยไปด้วยกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เครื่องบิน Boeing C สิบเจ็ด เนี่ยเข้ามาถึงที่สปป.ลาวนครหลวงเวียงจันทร์แล้วเนี่ยแล้วเราก็จะเอาข่าวนั้นเนี่ยมาบอกเล่ากันอีกทีนะครับ
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมา คบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียง เฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ชาชาดาชาดาชาดานานา ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่างกัน ส่งใจไปหา นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง
ไทย ลาว
THAI LAO together ไปไทยมาลาว
ไทยลาว together
ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ข่าวดีมีทุกวันเลยนะครับ ขอให้ได้วัคซีนกันเยอะนะครับ ไทยและลาว
ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชาดชัดชา ไทยลาว together.